สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องคำขวัญเตือนใจให้ทำความดี ก็คือเรื่องคำขวัญนั่นเอง นักเรียนไปดูได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดก่อนนะคะ แต่งบทร้อยกรองและคำขวัญ มาดูนะคะ นักเรียนอ่านบทความเรื่องคำขวัญวันเด็ก พร้อมให้นักเรียนสังเกตลักษณะของคำขวัญนะคะ คำขวัญวันเด็ก ประเทศไทยได้จัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติขึ้น เป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2498 ทุกๆปี นายกรัฐมนตรีนะคะ จะมอบคำขวัญแก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศ ให้ตระหนักถึงหน้าที่ซึ่งถือปฏิบัติตั้งแต่พุทธศักราช 2499 เป็นต้นมา คำขวัญวันเด็กผ่านยุคสมัยมาปีแล้วปีเล่า ล้วนแต่มีความมุ่งหมายสำคัญ เพื่อปลูกฝังและหล่อหลอมเยาวชนให้เป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่อสังคมและวัฒนธรรมไทยในสมัยนั้นๆ ดังคำขวัญวันเด็กในพุทธศักราช 2552 ว่า ฉลาดคิด จิตบริสุทธิ์ จุดประกายฝัน ผูกพันรักสามัคคี ลักษณะของคำขวัญนะคะ คำขวัญเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจหรือเพื่อให้เป็นสิริมงคล มีลักษณะเป็นการเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อื่น ให้ผู้อ่านนะคะ หรือผู้ฟังยึดเป็นแนวในการปฏิบัติ หลักการเขียนคำขวัญ ต้องเขียนข้อความสั้นๆ อาจแบ่งเป็นวรรคและมีเสียงสัมผัสคล้องจองกันให้จดจำได้ง่ายและไพเราะนะคะ ตัวอย่างคำขวัญค่ะ สิ้นป่าวันใดเป็นภัยมหันต์ ปลูกป่าร่วมกันสุขสันต์ชาวไทย ให้ข้อคิดการสูญสิ้นป่านะคะคำขวัญนนี้นะคะ และชักชวนให้มาปลูกป่าร่วมกันเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ วันวานน้ำมีวันนี้น้ำหมด ใช้น้ำไม่ลดอนาคตหมดน้ำ อันนี้ก็เป็นคำขวัญนะคะ เกี่ยวกับการใช้น้ำ การประหยัดน้ำนะคะ เชื่อมโยงนะคะ อดีตกับปัจจุบันเพื่อให้เห็นภาวะน้ำแล้งที่เกิดขึ้น และเตือนใจให้ใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อให้มีใช้ถึงอนาคตนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดพิชิตโรคภัย ก็คือ คำขวัญเกี่ยวกับการเชิญชวนนะคะ ให้ออกกำลังกาย ชักชวนให้ออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ พลังความรัก ความเข้าใจ ช่วยพ้นภัยยาเสพติด อันนี้ก็เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ เกี่ยวกับเตือนนะคะ เตือนในเรื่องยาเสพติดนะคะ ชี้ให้เห็นถึงความรักความเข้าใจและความอบอุ่นในครอบครัว ที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยจากสารเสพติดนะคะ รักเดียวใจเดียวไม่เที่ยวสัมสอน อันนี้ก็คือลักษณะไม่ให้แบบเกิดการชู้สาวหรืออะไรนะคะ ก็คือให้พ่อแม่เนี่ยรักกันครอบครัวก็คือมีแค่พ่อและแม่นะคะ ปลอดภัยแน่นอนไม่เดือดร้อนเรื่องเอดส์ปลูกฝังค่านิยมความรักของหญิงชาย ให้มั่นคงซื่อสัตย์ในคู่ครองของตน ซึ่งจะขจัดปัญหาโรคเอดส์นะคะ เห็นไหมคะ คนที่มีครอบครัวแล้วก็ไม่อยากให้ไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าไปเที่ยวหรืออะไรก็ต้องมีการป้องกันตัวเองนะคะ แต่ที่จะให้ดีก็คือรักเดียวใจเดียวก็คือ พ่อแม่รักกัน ฉันเธอรักกันนั่นเองนะคะ สรุปความรู้คำขวัญเป็นการนำคำมาแต่งขึ้นให้จดจำได้ง่าย เพื่อเป็นคติเตือนใจชี้ให้เห็นสิ่งดีงาม ที่ควรกระทำหรือสิ่งไม่ดีงามที่ไม่ควรกระทำนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ